สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผมพี่น้อง วันนี้ผมพาพี่น้องมาตัดหญ้า สวนยางนะครับผม วันนี้จะมาลองตัดหญ้าด้วยสายเอ็น นะพี่น้องนะ ปกติแต่ก่อนก็จะใช้เป็น ใบตัดหญ้านะ เป็นใบตัดหญ้าที่ใช้กันปกติทั่วไปนะครับพี่น้องครับ แต่วันนี้ผมเลยจะลองมาใช้สายเอ็นนะครับ ตัดดูว่ามันจะตัดได้หรือเปล่านะครับ หญ้าก็จะเป็น หญ้าประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับก็จะเป็นหญ้า แบบนี้นะครับพี่น้องครับ หญ้าแบบนี้เยอะเลยครับผม ตัดด้วยเอ็นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับพี่น้องครับ ผมก็ตัดหญ้า ใช้ตัดหญ้าคันนาตัดหญ้าอะไร ไปเรื่อยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ลองมาตัดหญ้า ดูในสวนยางดูนะครับ ว่าหญ้าลักษณะแบบนี้มันจะ ตัดได้หรือเปล่านะครับพี่น้องครับ เพราะว่าที่ผมอยากจะลองแบบนี้นะครับ เพราะว่าที่อยากจะลองใช้แบบสายเอ็นนะครับพี่น้อง คือ มันจะมี พวกเศษกิ่งยาง ที่มันหักลงมาแล้วก็มันก็จะปะปนอยู่กับหญ้ากับอะไรนี่นะครับพี่น้อง แล้วก็จะมีรากของต้นยางที่มันโผล่ขึ้นมาจากดินนะครับ เวลาเราใช้ใบตัดธรรมดามันก็จะ โดนพวกนี้มันจะโดนถ้าโดนกิ่งไม้โดนอะไรพวกนี้มันก็กระเด็นนะครับ แล้วถ้าโดนรากยางก็จะ แตกจะขาดนะครับพี่น้องครับ ก็เลย ลองตัวนี้ดูนะครับเผื่อมันใช้ดี ถ้ามันตัดได้ก็คงจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับพี่น้อง มาลองดูกันครับผม ก็ใช้ดีเลยนะครับพี่น้องครับ คือ นี่ครับถ้าโดนกิ่งไม้ถ้าเป็นใบตัดธรรมดา ถ้าโดนกิ่งไม้พวกนี้มันก็จะกระเด็นนะครับพี่น้องครับ จะกระเด็นไม่โดนแข้งโดนขาก็ ทิ่มขึ้นหน้าเลยนะครับพี่น้องครับ อันตรายมากๆเลยนะครับพวกไม้กิ่งไม้ยิ่งเศษเล็กๆพวกนี้นะครับ ครับพี่น้องครับ สรุปแล้วก็ถือว่าใช้ดีอยู่นะครับพี่น้องครับ สำหรับหญ้าที่ต้นเล็กๆหรือหญ้าที่ยังอ่อนอยู่นะครับยังไม่เป็นหญ้าแก่นะครับ ก็จะตัด ได้ง่ายอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น หญ้าที่มีลำต้นที่แก่แล้วมันก็จะตัดไม่ค่อยขาดนะครับพี่น้องครับ <coughs> ยิ่งถ้าเป็นหญ้าที่เป็นต้นลำต้นแข็งๆนะครับมันก็จะตัดไม่ได้นะครับพี่น้อง แต่เรื่องการกระเด็นของ กิ่งยางของเศษ ดินเศษหญ้าอะไรก็ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ พี่น้องครับ แต่ก็มีบ้างนะครับ ยังไงก็ การที่เราจะใช้อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะดียังไงมันก็ยังไม่ปลอดภัย 100%นะครับ พี่น้องครับ ก็ ใช้กันด้วยความระมัดระวังนะครับ พี่น้องครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ safety อย่างผมนี่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปเป็น2เท่าเลยนะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าประมาทนะครับ พี่น้องครับ อุปกรณ์ดีๆ มันก็ มีทั้งคุณและโทษนะครับ พี่น้องครับ ยังไงก็ ต้อง ใช้กันด้วยความระมัดระวัง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมพี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม